ในที่สุดสกินนี้ก็เข้าไทยสักทีนะสำหรับสกินของ Ryoma นั่นเอง บอกได้เลยว่าโคตรเฟี้ยวอ่ะสกินเนี้ย โดยสกินนี้มีราคาอยู่ที่ฟรีครับผม แต่ว่าอย่าลืมไปทำกิจกรรมด้วยนะ เพื่อรับสกินฟรี เรามาส่องของเอฟเฟกต์สกินนี้กัน ถ้าเดินนี่แบบดูเรียบร้อยนะ ไม่เห็นขาไง ผมรู้สึกว่าตัวมันเล็กๆไงไม่รู้ว่ะดูดิ เทียบไวโอคือตัวค่อนข้างเล็กนะ ดูค่อนข้างปุ๊กปิ๊กพอสมควรเลย อันนี้คือ passive มานะ สกินนี้มันจะเป็นการแบบกวาดดาบออกไปอ่ะ ชักดาบออกไปอ่ะเนี่ย ก็ถือว่าเข้าธีมซามูไรนะ เพราะว่าดาบซามูไรเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้พร้อมฟันในขณะที่ชักออกจากฝักอะเด่นสุดของสกินนี้ที่ผมเห็นก็คือสกิลหนึ่งนะ ผมชอบมากเลยคือ มันมีควันออกมาด้วยอะแล้วยิ่งใช้เร็วๆนี่โคตรเฟี้ยวอะสกิลสองอันนี้ก็ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากนะสำหรับผมแอนิเมชันคล้ายๆ passive อะแต่ต่างตรงตอนเก็บดาบเนี่ยมันมีการปักลงพื้นนะ ulti ก็คล้ายๆ passive กับสกิลสองอะแต่เพิ่มเติมคือมันควงดาบไงแบบชักออกมาฟันแล้วก็ควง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 เรามาดูการตีปกติกันบ้างนะ ก็คือเนี่ยมันดูแปลกๆไหม <laughs> มีการโอ้โหกว่าจะตีแต่ละทีนี่ลีลาเยอะนะดูดิ หรือว่าเป็นท่วงท่าของเขาวะต้องแบบใช้แรงส่งอะเลยต้องแบบเอี้ยวไกลๆหน่อยดูดิ <laughs> โดยรวมแล้วก็เป็นสกินที่ค่อนข้างแปลกตาอยู่นะ เพราะว่าภาพลักษณ์ของ Ryoma เราเนี่ยคือแบบถือหอกถือแบบอาวุธยาวๆ แต่สกินนี้มันถือดาบที่แบบค่อนข้างกระทัดรัดนะคล่องตัวดี แต่โดยรวมแล้วก็เป็นสกินที่ผมค่อนข้างโอเคเลยนะ เพราะว่าเป็นสกินที่แจกฟรีก็จริงแต่ผมรู้สึกว่ามันดูมีราคามากกว่าบางสกินอีกที่ผมต้องใช้คูปองซื้ออะ